นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิตตังทันตังสุขาวหันติ ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์ และพระอาจารย์ ทุกๆรูป เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ทั้งญาติโยมที่มาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม ออนไลน์ในครั้งนี้แล้วก็ญาติโยมที่มาทำบุญเนื่องใน วันสำคัญก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษา ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่พวกเราเนี่ย ได้ มาประพฤติปฏิบัติธรรมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มาเจริญกรรม เจริญภาวนาเจริญพระกรรมฐานนะ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ถือโอกาสจะได้ให้ คำแนะนำเกี่ยวกับ วิธีการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจในรายละเอียด ของการภาวนาการประพฤติปฏิบัติ มากยิ่งขึ้นนะ ทั้งนี้วันนี้ก็ จะได้นำเรื่องของธรรมะที่สำคัญ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้อยู่ตลอดเวลาที่เรา ปฏิบัติธรรมนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยจะเป็นการเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ ก็แล้วแต่หรือในช่วงปฏิบัติธรรมเนี่ยในช่วงที่เรา ไปทำกิจ ส่วนตัวต่างๆก็ตามนะ ก็จำเป็นจะต้องใช้ธรรมะนี้ถ้าเรียกว่าธรรมะมีอุปการะมาก มีสองประการด้วยกันนะก็คือ หนึ่งสติความระลึกได้นะสองสัมปชัญญะ ความรู้ตัว แต่สำหรับ วันนี้ก็จะมาให้ คำแนะนำเกี่ยวกับ สัมปชัญญะเน้นในเรื่องของสัมปชัญญะนะ ท่านี้เราจะสังเกตว่าเราเนี่ยได้ยินคำนี้มานาน ทั้งคำว่าสติก็ดีสัมปชัญญะก็ดีแล้วก็ได้ยินคู่กัน ทั้งนี้ สำหรับคนไทยนั้นเนี่ยจะมีคำหนึ่งถ้าพูดถึงธรรมะแล้วก็ มักจะพูดมาควบคู่กันนั้นก็ได้แก่คำว่าสติปัญญา สติปัญญานะ ซึ่ง จะคำว่าสติสัมปชัญญะหรือคำว่าสติปัญญาก็ตามนะ มีความหมายเหมือนกัน มีความหมายเหมือนกัน อย่างคำว่าสัมปชัญญะนี้ พวกเราก็อาจจะ เกิดความสงสัยในคำนี้นะ ว่าสัมปชัญญะเนี่ย มันคืออะไร ที่จริงแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงบัญญัติคำศัพท์ เพื่อให้ ความหมายนะ ของ สภาวธรรมอย่างหนึ่งคือปัญญาเนี่ยไว้หลายคำด้วยกันนะ คำที่แสดงความหมายของปัญญาอย่างเช่น ญาณ วิชา หรือว่าแสงสว่าง แล้วก็มีคำหนึ่งที่ พวกเราก็ได้ยินกันมา ซึ่งจะมาพูดกันวันนี้แหละก็คือคำว่าสัมปชัญญะ เพราะนั้นคำว่าสัมปชัญญะนี้เนี่ย โดยความหมายแล้ว ก็คือปัญญา แต่เมื่อเราพูดถึงในภาคปฏิบัตินั้น ถ้าเรา ปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานนะซึ่งก็ เป็นการปฏิบัติภาวนาซึ่งไม่ว่าเราจะปฏิบัติกรรมฐานใดๆเนี่ย กรรมฐานนั้นก็จะจัดอยู่ในสติปัฏฐานทั้งนั้น ทั้งนี้มี กรรมฐานหมวดหนึ่งในสติปัฏฐานนะได้ปรารภเรื่องนี้เป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของสัมปชัญญะ หรือว่าปัญญาเนี่ย นั้นก็ได้แก่กรรมฐานหมวดกายนะกายานุปัสสนาเนี่ย ซึ่งมีอยู่หมวดหนึ่งที่ชื่อว่าสัมปชัญญะปัปพะ สัมปชัญญะปัปพะนะในหมวดนี้เนี่ย ท่าน พระพุทธเจ้าก็ได้ ทรงอธิบายให้รายละเอียดของการประพฤติในหมวดนี้นะ ในยาบทย่อยต่างๆไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยแลดูข้างหน้าเหลียวซ้ายแลขวา การขยับเขยื้อนอวัยวะร่างกายต่างๆนะในการเหยียด แขนออกไปก็ดีการคู้แขนเข้ามาก็ดี หรือว่าการก้มการเงยนะ การนั่งการลุกขึ้น รวมไปถึง การนุ่งห่ม การกินการดื่มนะการเคี้ยวการลิ้มรสก็จะอยู่ในหมวดนี้ทั้งนั้น และในหมวดนี้เนื่องจากเป็นหมวดสัมปชัญญะเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ทรงให้ความสำคัญ กับสัมปชัญญะในฐานะ ของที่เราปฏิบัติแล้วเนี่ย จะต้องใช้ปัญญาประกอบอยู่เสมอ ปัญญานี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะที่เราจะต้องใช้ประกอบในการเจริญภาวนาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ เราคงจะเคยได้ยินมาว่า ในสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ย เวลาที่เราภาวนาเนี่ยนอกจากเรานั่งสมาธิแล้วเนี่ย เราจะต้อง ภาวนาในอิริยาบถต่างๆอย่างเช่นอิริยาบถ เดินเป็นต้นเราก็ต้อง เจริญภาวนาไปด้วย แต่สังเกตว่าท่านจะบอกว่า เวลาที่เราเนี่ย เดินไปเป็นต้นเนี่ยก็ให้รู้สึกตัวก็จะมีคำนี้ว่าให้รู้สึกตัว หรือแม้แต่เราจะพูดจาอย่างเนี้ยนะก็มีคำว่าให้รู้สึกตัว ในการพูดจานั้น ในเราทำอะไร ในระหว่างอิริยาบถทั้งสี่คือยืนเดินนั่งนอนเนี่ยท่านบอกว่าให้เรารู้สึกตัว แต่คำว่ารู้สึกตัวในที่นี้เนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น มันไม่ได้หมายความถึงให้เรารู้สึกตัวตามปกติเท่านั้นนะ แต่หมายความถึงว่าให้เราใช้ปัญญา ใช้ปัญญาเสมอในการภาวนาทีนี้ปัญญานั้นเนี่ย ให้เราใช้อย่างไรบ้างนะ ทั้งนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า ให้เรารู้สึกตัวอย่างเช่นเวลาเราเดินไปเป็นต้นหรือเวลาเราพูดเป็นต้นตามปกติแต่ให้เรานั้นใช้ปัญญาสอดส่องพิจารณาว่า เวลาเราพูดนั้นน่ะหรือเวลาเราเดินไปหรือเวลาที่เราเคลื่อนไหว ส่วนของร่างกายอิริยาบถต่างๆเนี่ย มันอยู่ในศีลไหม เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะ ไม่ว่าเราจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายจะขยับปากเนี่ย ปัญญาต้องพิจารณาว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยตั้งอยู่ในศีลหรือเปล่านะ เราไปเบียดเบียนผู้อื่นไหมไม่ใช่แต่เพียงว่าเรารู้สึกตัวตามปกติเท่านั้น แต่เราจะต้องใคร่ควรว่า ตั้งอยู่ในศีลไหมหรือว่าการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น อย่างนี้เราต้องพิจารณาถ้าเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ย ปัญญานั้นพิจารณาแล้วก็จะไม่ทำ จะพยายามให้ ปากของเราก็ดีหรือการเคลื่อนไหวทางร่างกายก็ดีเนี่ยเป็นไปในศีล หรือว่าการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของเรานั้นเนี่ย เป็นไปเพื่อความอ่อนน้อมถ่อมตนนะเป็นไปเพื่อความเมตตาไม่ถือเนื้อถือตัวนะ อากัปกิริยาทางร่างกายต้องไม่แสดงอาการแข็งกระด้างเป็นต้นเนี่ย ปัญญาก็ต้องพิจารณาไปอย่างนี้ หรือว่า ในธรรมะใน กรรมฐานในสติปัฏฐานหมวดเนี่ยท่านก็พูดถึง การรับประทานอาหารการดื่มการเคี้ยวการลิ้มรสเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้หมายความแต่เพียงว่าให้เรานั้นเนี่ยรู้สึกตัว เวลาที่เรารับประทานอาหารเราดื่มเราเคี้ยวเราลิ้มรส แต่ปัญญานั้นจะต้องพิจารณานะในเวลาที่เรารับประทานอาหารดื่มเคี้ยวลิ้มรสเป็นต้น ว่าเราเนี่ยรับประทานอาหารนั้นเพื่อประโยชน์อะไร ซึ่ง ในบทสวดมนต์ของพระเนี่ย ท่านจะให้พิจารณาเสมอนะจะมีคำว่าปฏิสังขายโยนิโส อย่างเช่นปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเป็นต้นเนี่ยอย่างนี้แหละที่พระพุทธเจ้าทรงให้พิจารณาในปัจจัยสี่เนี่ย อันนี้ก็คืออยู่ในหมวดนี้แหละคือให้เราใช้ปัญญานะ ไม่ว่าเราจะรับประทานอาหารก็ตามก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าเรา สาระสำคัญของการรับประทานเพื่ออะไรนะ ไม่ใช่ว่ารับประทานอาหารตามใจชอบแล้วก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ต่างๆขึ้นมานะแล้วก็จะต้องรู้จักรับประทานอาหารแต่พอประมาณอาหารใดเป็นที่แสลงกับโลกเราก็ต้องไม่ไปรับประทานอาหารนั้นๆนะให้รับประทานอาหาร แต่พอประมาณนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าเรารับประทานอาหารมากเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะหรือเรารับประทานอาหารที่ย่อยยาก จะเกิดอะไรขึ้นเวลาที่เรามาปฏิบัติภาวนา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราเนี่ยจะรู้สึกง่วงนะจะรู้สึกง่วงมากเลย สติที่จะทำให้เรารู้สึกตัวตื่นรู้สึกตัวเนี่ยมันจะน้อยนะมันจะทำให้เราเกิดอาการง่วงและเราจะใช้ความเพียรเท่าไหร่เนี่ย ก็แก้ความง่วงได้ยาก เพราะนั้นการรับประทานอาหารเนี่ยจึงสำคัญกับการภาวนาท่านให้รู้จักพอประมาณนะ ฉันอาหารแต่พอประมาณฉันแต่น้อยนะฉันอาหารที่ย่อยง่าย ถ้าเราฉันรับประทานอาหารเนี่ย แต่พอประมาณนะรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายเป็นต้นเนี่ยเวลาที่เรามานั่งสมาธินั้น ความง่วงมันจะไม่ครอบงำเรามากเกินไปนะ เวลาที่เราภาวนาเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ความเพียรเพื่อเอาชนะ ความง่วงได้ หรือว่าการนุ่งการห่มก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะต้องใช้ปัญญาพิจารณาเวลาที่เรานุ่งห่มเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไร เพราะนั้น สัมปชัญญะในที่นี้จึงมีความหมายที่ลึกซึ้งละเอียดลงไปนะในเรื่องของการใช้ปัญญาเวลาที่เราปฏิบัติหรืออย่างเวลาที่เราเจริญกรรมฐานเนี่ย ปฏิบัติภาวนาเนี่ย ท่านบอกว่าเดินไปเวลาเราเดินเนี่ยก็ให้เรารู้สึกตัวว่าเราเดินอย่างเนี้ยนะ ทีนี้ มันเพียงแต่ว่าให้เรารู้สึกตัวอย่างเดียวหรือเปล่านะ ก็ไม่ได้เพียงแต่ให้เรารู้สึกตัว แต่ปัญญาจะต้องพิจารณาว่าที่ที่เราจะเดินไปนั้นน่ะมันจะทำให้จิตของเราพัฒนาขึ้น หรือทำให้จิตของเราเนี่ย กิเลสทำงานนะ ตรงนี้ต้องพิจารณาด้วยไม่ใช่ว่าเพียงแต่เดินไปแล้วก็รู้สึกตัวว่าเดินเท่านั้น ปัญญาจะต้องพิจารณาว่าเราเดินไปเนี่ย ถ้าเดินไปแล้วไปหากลุ่มบุคคลที่เขาชอบพูดคุยกันเนี่ยตั้งวงพูดคุยสนทนา ทีนี้ถ้าเราเดินไปในกลุ่มนั้นน่ะ กรรมฐานเราจะพัฒนาหรือว่ากรรมฐานเราจะตก กรรมฐานเราก็จะตกนะไม่พัฒนาเพราะอะไรถ้าเราเดินเข้าไปในกลุ่มนั้น เราก็จะถูกชักจูงไปในการฟังการพูดคุยต่างๆซึ่งถ้ามันมากเกินไปเนี่ย มันก็จะส่งผล กับเราเวลาที่ภาวนาแล้วก็คือเวลาที่เรามานั่งสมาธิเนี่ย จิตจะฟุ้งซ่านมาก ฟุ้งซ่านจริงๆนะถ้าใครพูดคุยเยอะ เพราะนั้นตรงนี้ปัญญาก็ต้องพิจารณา ว่า เราเดินไปเนี่ยนอกจากจะรู้สึกตัวแล้วต้องพิจารณาด้วยว่าที่ที่เราจะไปตรงนั้นน่ะทำให้จิตเราพัฒนาขึ้นหรือว่าแย่ลง ถ้าเดินไปแล้วทำให้จิตเรา พัฒนาขึ้นเราก็ควรจะไปอย่างเช่นสถานที่ที่เราจะไปนั้นน่ะมันเป็นที่สงบวิเวกไม่มีผู้คนพลุกพล่านนะ อยู่ใกล้ร่มไม้ที่ให้ความเย็นสบายและเราสามารถจะไปเดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิก็ดีเนี่ยมันสบายสงบวิเวกไม่มีเสียงอึกกระทึกคึกโครมนะไม่มีเสียงดังรบกวนปัญญาพิจารณาแล้วเนี่ยว่ามันเกิดประโยชน์เราก็จะไปในสถานที่นั้น อันนี้ก็คือว่าเขาเรียกว่าสัมปชัญญะนะ ทำงานแล้วโดยทำงานในนามของปัญญานี่แหละ เพราะนั้นปัญญานี้ก็จำเป็นจะต้องใช้เสมอนะในการภาวนา ตั้งแต่เบื้องต้นกันไปเลย ทีนี้พอปัญญาเบื้องต้นเนี่ยทำงานแล้วทำงานโดยการในนามของศีล ทำงานหมายความว่าปัญญาพิจารณาเพื่อให้เราเนี่ยตั้งอยู่ในศีล ต่อมาปัญญาก็ต้องพิจารณาเพื่อให้เราสามารถ ทำสมาธิได้ดีนะ อะไรที่เป็นอุปสรรค ที่ทำให้เราทำสมาธิ ได้ไม่ดีเนี่ยปัญญาก็จะพิจารณาถึงอุปสรรคนั้น แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วอะไรที่จะทำให้เรานั่งสมาธิได้ดีเนี่ย ปัญญาก็จะพิจารณาแล้วก็ทำ หรือว่า ที่เรานั่งสมาธิไม่ได้ดีเพราะว่ามีกิเลสต่างๆรบกวนนะความง่วงเหงาหาวนอนพวกนิวรณ์ต่างๆนะมารบกวนเนี่ย ปัญญาก็จะพิจารณาหาอุบายว่ามีอุบายอะไรเนาะที่จะมาแก้ง่วงได้ หรืออุบายอะไรเนาะที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยที่ฟุ้งซ่านมาก มันสงบ ควบคุมจิตได้รวดเร็วปัญญาจะต้องแสวงหาอุบายเพื่อแก้ไขจิตอยู่เสมอจึงจะใช้ได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะที่เราจะต้องใช้ในเบื้องต้น และสัมปชัญญะหรือปัญญานี้ เมื่อเราได้ ใช้ในเบื้องต้นแล้วเนี่ยจะทำให้จิตของเราพัฒนาขึ้นคือศีลของเราก็ดีขึ้นนะสมาธิของเราก็ดีขึ้น เมื่อศีลดีขึ้นสมาธิดีขึ้นสมาธิ สติ มีมากยิ่งขึ้นนะ จิตสงบปัญญา ก็จะพัฒนาขึ้นด้วยและสามารถจะ พิจารณาในสภาวธรรมขั้นสูงยิ่งขึ้นไปกว่านี้ได้ ซึ่งมันมีความสำคัญกับการปฏิบัติด้วยนะปัญญาที่พิจารณาในขั้นสูง อย่างเช่นเวลาเราภาวนาเนี่ยอยู่ในสติปัฏฐานทั้งสี่จะเป็นกายเวทนาจิตหรือธรรมก็แล้วแต่เนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเอาไว้ว่าเมื่อเราพิจารณากายเนี่ยก็ต้องให้เห็นว่า เป็นสักแต่ว่ากายหรือพิจารณาให้เห็นว่าเป็นกายจริงๆนะไม่ใช่พิจารณากายแล้วก็เห็นว่าเป็นเวทนาหรือเป็นจิตหรือเป็นธรรมอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ ในเบื้องต้นเนี่ยพิจารณากายก็ต้องให้เห็นว่าเป็นกายหรือพิจารณา มีสติจดจ่อดูเวทนาเนี่ยก็ต้องให้เห็นว่าเขาเป็นเวทนาจริงๆ เขาไม่ใช่กายนะไม่ใช่จิตไม่ใช่ธรรม เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นคือให้เราพิจารณาแล้วตรงตามความเป็นจริง ไม่ใช่ผิดหมวด ไม่ใช่ผิดหมวดนะไม่ใช่ว่าเราไปกำหนดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็กายทั้งนั้นแหละ มันก็กายทั้งนั้นแหละหนีไม่พ้นกายนะเวลาเราไปพิจารณาจิตกำหนดรู้จิตแล้วก็บอกว่ามันคือสมอง อย่างนี้ไอ้สมองนั้นก็คืออะไรกาย ไม่ใช่จิตนะเพราะนั้นเนี่ยต้องพิจารณาตามความเป็นจริงซึ่งไอ้นามธรรมเนี่ยคือจิต หรือสิ่งที่เขาเกิดร่วมกับจิตเขาเป็นนามธรรมเนี่ย เป็นความจริงว่านามธรรมเหล่านี้อาศัยกายแต่ว่านะ อาศัยกายก็จริงแต่เขาไม่ใช่กายนะ เขาเป็นนามธรรมเราก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นเวทนาเป็นจิตเป็นต้นนะหรือสภาวธรรมอื่นๆเนี่ยเขาไม่ใช่กายนะ เขาเป็นเวทนาเป็นจิตเป็นธรรมไปก็ต้องพิจารณาอย่างนี้ แล้วเมื่อใคร กำหนดพิจารณาอย่างนี้ได้เวลาเจริญสติแยกแยะได้ชัดเจนเนี่ย ต่อมาเนี่ยกำลังของสติสมาธิ ปัญญาพัฒนาขึ้นไปตามลำดับ ก็จะเป็นไปอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะ ท่านได้ อธิบายเอาไว้เนี่ยก็คือเราจะเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นเพียงสมมุติที่ท่านมักจะพูดเสมอนะเป็นเพียงสมมุติแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแต่เพียงสภาวธรรมนะไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะสิ่งเหล่านี้มีสภาพเป็นอนัตตานะเป็นความว่างว่างจากความเป็นอัตตาตัวตนว่างจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อย่างนี้นะ ถ้าเราเจริญปัญญาในเบื้องต้นแล้วก็จะพัฒนาขึ้นในที่สุดก็จะมาเจอกับปัญญาระดับนี้แหละ แล้วก็เมื่อ ภาวนาต่อไปปัญญาก็จะพัฒนาระดับสูงขึ้นไปอีก ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์ท่านได้แนะนำจะสังเกตว่าท่านจะสอนให้เรานั้นเนี่ย ใช้ปัญญาอยู่เสมอ แต่บางทีท่านจะไม่ได้บอกว่าอันนี้เขาเรียกสัมปชัญญะนะอันนี้เขาเรียกปัญญา ท่านก็ไม่ได้บอกในนามนี้แต่ก็ขอให้ทราบว่าสิ่งที่ท่านสอนน่ะ คือท่านให้ความสำคัญกับปัญญานะท่านจะสอนให้เราเนี่ยภาวนาจนปัญญาใช้งานได้ดีนะสำหรับวันนี้ก็ เป็นนั้นว่าพอสมควรกับการแนะนำ ในการปฏิบัติภาวนานะ และเนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะเพราะฉะนั้นในฐานะที่พวกเราทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในคอร์สปฏิบัติธรรมก็ดีนะมาเข้าคอร์สพิเศษหรือว่ามาทำบุญ ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาก็ดีนะก็ขอตั้งใจว่าบุญกุศลคุณงามความดีในครั้งนี้เนี่ย ข้าพเจ้าจะขอ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ขอให้พระองค์เนี่ย ทรงพระชน ยิ่งยืนนานนะ เป็นร่มโพล่มไทรนะ ของพระสกนิกร เป็น ศาสนูปถัมภกที่อุปถัมภ์พระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปถัมภ์พระพุทธศาสนานะทั้งปกป้องทั้งคุ้มครอง แล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ย ในฐานะที่มาปฏิบัติธรรมมาทำบุญก็ขอให้ทุกท่านมีความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะบรรลุธรรมไปถึงความพ้นทุกข์กันทุกท่านทุกคน เทอญ